สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยสวัสดีครับ
เรารับอยู่แล้ว
เดี๋ยวของมาได้เนาะ
แม่แก้ม เดินทางมาจากบ้าน
เฮ้ย
ขี่รถเก่งมาพร้อม
โอ้กูเมื่อยน้ำแต่ละคน
ถือมาถือมาได้บอ
แบบไหนก่อ บอกกูเนี่ยสู
เออนั่นเห็นปะ
สวัสดีค่ะพี่น้องก็ช่องแก้มสกาวเดินลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ โอ้ย มาหอดแล้วกับเซลซา
เออนั่นเซลซา
ฮะ
เซลซาเป็นคือเซล
เป็นเซลสวดสวดๆสู้นั่นแหละ
ใคร
เออ นั่นเห็นบ่นี่แม่บักเขียบ
บ่เกี่ยว
แม่เห็นบ่บักเขียบ แม่บักเขียบแม่บักเขียบ
เอาขายสาระขายสาระเด้อ
ปวดหัวน้ำ
บ่เบิ่งซะก่อนบักเขียบ
บ่เกี่ยวเป็นหยัง บ่เกี่ยวเป็นหยัง
บักเขียบ เอาบักเขียบไหม
จะบอกเขียบไหม
บ่เกี่ยวเป็น
เขียบไหม
ฮะ
เขียบไหมนี่
ใกล้ใกล้สิเทียบแล้วใกล้สิเทียบ
เขียบ
เออ เอาเอา
กินกินข้าวมาไป
เออ
เออ
มันบ่เกี่ยวธรรมดา
เป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยกูไกลบอกก็ไปวะ
กินข้าวมาไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อุ้ยเฮ้ยถามไปนี่
ฮะ
ตามผู้ใด
อันนั้นถาม
ถามไป
คุณเดชบ่เบิ่งติพุ่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวที่โอ้ย
เออ
หลอกลวงประชาชนจากบาทก่อน
ถามดูว่าเพิ่นมาจังได
ไปละนี่ไปละ
มามายังมาพี่ โอ้ยังมายังมา
สวัสดีคุณหมอครับ
อ่ากับพี่
สวัสดีคุณหมอ
มานั่งครับนั่งนั่งโอ้ยนิมนต์
กับพี่กับพี่
หมอเป็นเพื่อนเพื่อนเยอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่
เออ
ผมผมยังบ่
ไก่กันกันเล่าเนี่ยมาหนาคือกัน
มามาเลย
ไปอยู่รับแล้วครับ
แท้
มานั่งมานั่งมานั่ง
โอ้
พี่หลี
เสียบมันคนละอันละอย่าง
มานั่งเพิ่นไป
เออมานั่งมา
บ่บ่หนาเจ้าแม่
พี่
มาต้อนรับเอ
เพราะว่าเป็นแฝด
อ
จะมาหนาชนะเหล็กว่าโลด
บ่แม่หนาเจ้าคือกันเจ้าไปลองอยู่น้ำกันกันเล่าเบิง
อันจอนก้อนจอนก้อนอันเป็นรถเดนเซอร์บ่สบายเออบ่แม่นรถขันน้ำแข็ง
ซ้ำนี่เก่า
โอ้ยผู้ไก่
เริ่มปวดหัวแล้ว
ผมจำได้ที่เพิ่นเป็นผู้ออดิชั่นผู้แรก
แม่นอยู่บ่
แมน
ออดิชั่น
แมน
บริษัทผู้แรกแล้วกับบ่แม่นธรรมดา
อ ออดิชั่น เป็นยัง
บอกเพิ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาเฮ็ดงานหยัง
เออ
เออ
เป็นอันผู้ซอยพยาบาลอยู่ห้องผ่าตัดผู้
ถึงกับต้อง
ผู้ซอย
ลาออกมา
ผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้าน
อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มึงมึงเหรียญใหญ่แฮง
นะถึงกับลาออก
เพิ่นจ้างจักบาทนี่
ถึงกับต้องลาออก
เออเออ
พี่เซียนยืนเออ
เออ เออเออ
ยืนคืน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
บอกให้พี่ให้น้องฟัง ฝากพ่อแม่พี่น้องรายงานตู่รายงานตู่
มันอยู่พี่ซะอันมันจังอัน
เออ
เออ
นายจะเกี่ยว
ไปพุ่นเจ้าน่ะไปอยู่พุ่นน้ำ
อันอันเดนเซอร์กับมาถ่ายอยู่สไลด์มาเดี๋ยวจะไปฮับเดนเซอร์
เดี๋ยวจังไปฮับ เดี๋ยวจังไปฮับ
นะ
เออ จังสิ
เออ ใครเนี่ยหากว่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเอามาอยู่
เออนั่น
วง อยู่วงหนึ่งเนาะเอออยู่วงหนึ่ง
เออ คืออยู่ คืออยู่อยู่
แมนอยู่
พี่รู้สึก
นี่ละละ
วงหนึ่ง
ยังเกาะ
พี่น้องเฮานี่ล่ะ
บอยครับบอยนี่ธนา
ซื้อบอย
บอยยุทธนา
บอยยุทธนา
เออ
แบบจะไหนเนี่ยสุดกับบ้านในนี้มันบอ
สุดเพชรมีอยู่มาแล้วนะ
สุดเพชรมีอยู่สองชุดแม่
สุดเพชรพันนี้แม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดเพชรมีอยู่
ดอก
อุ้ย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 
เรื่องกี่เรื่องกี่
ละ
ผมแมนขายขาย
บ่บ่บ่ใครจะอันนี้ไป
ขาย
อ๋อตี
ไหนเลย
สิบอกให้ฟัง นอนบ่หลับกินบ่ได้ย้อนหยังว่าตีเพิ่นว่า
เพชรเครื่องเพชรพร้อมเลย
ครู
อุ้ย
ผมคิดน้ำชุดมีชุดให้บ่
เออ
เออเออ
เฮ็ดจังใดก็เลยว่ามา
ว่าเป็นหยังนั่นน่ะสองชุดสองชุด
มาก่อนจังเว้ากันก็เลย
มาก่อน
มี
ว่าจังซี่
จังหวะ
มีแตนบายแล้วสอง
เออ
เพราะว่าวงเฮาน่ะ
ชุด
มันมีกระเทยเถ่าหลายอยู่ที่
อุ้ย
ทุ่มบ่แม่นหยังเด้เฝ้าขายน้ำแข็งเฝ้าตำบักหุ่งอยู่นี่ก็ย้อนหยัง
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพื่อที่สิเก็บเงินมาทุ่มใส่ชุดนี่ล่ะเออ
เออ
ฝากฝากรถมีหยังก็ฝากรถไม่บ่ว่าที่เป็น
เจ้าแม่บุญทุ่ม
ฝากเนี่ยฝากตัวได้ด้วยครับ
ช่องไอ้ตันช่อง ช่องเมแก้มช่องช่องเบียร์ช่องอาจารย์บาทมีเบิดทีม
ค่ะพี่น้อง
ครับ
งานเฮาเบิด
เออ
มี
เดี๋ยวประมาณ
เออเออ
หยังก็เว้าฝากเออ
ตัวเองก็จะมีช่องตัวเอง
ง่ายอยากฮู้หยังก็ถามน้อง คุยกับน้องก่อนคุยกับเพิ่นหา
เออเออ
ในฐานะที่แม่เป็นผู้อาวุโส
เด้อ เพราะว่าตอนนี้เดนเซอร์กับมาเดี๋ยวสิครับสิครับมานี่อันเดนเซอร์ไหมอย่าฟ้าไปรายงานตัว
คุยกับน้องโอเค คุยกับน้องก่อน
ฮะฮะฮะเฮ้ยโอ้ยปาดมาแล้ว
ก่อน อันอันจะฟ้าจะฟ้าอันเต็มแล้วตัวลูกกลับไปเลยเต็มแล้วเล่นเต็มแล้ว
โอ้ยมันออกของมาเนาะเออ
เอาปาก
พี่บอย
ปากเบิ้งดังเบิ้ง
เดี๋ยว
คุยคุยเด้อเมีย
เจ้าบ่ท่าน
เออ
ก็ถาม
ได้อันนี้อยู่ว่าเราซื้อไว้อีหยังซื้อไว้
เออซื้อจาก
บอย
อีหยังก่อนค่ะ
รายงานตัว
บอยยุทธนายุทธนา
อาจจะพัดเป็น
บอย
บอ
ตัว
ยุทธนานะคะ
ยยุทธนา
มาอยู่วงหนึ่งค่ะพี่น้องอายุเท่าไดแล้วค่ะ
มาเมียคุณลูกมาโทรศัพท์ กี่โทรศัพท์มา
สามสิบเก้าครับ
สาม
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
ฉันได้เพื่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันได้เพื่อนไหม
ว่าอุ้ยจะว่าเมืองไม่ตัว
เออ
ไปยืนเฮี้ยงกันมึงดู
มายืนเรียกกัน
กระซังกระซัง
เอาสู่
ผู้ใดเอิ่นก่อนผู้นั้นได้เปรียบ
แม่เจ้าก็
เนาะไอาย
เจ้าก็เขาบ่เขา
บ่ได้เบ้าข่อยบ่ได้เบ้า
กระเทยเขาว่า
ฮะ
หยุดก่อนอีหยังจะเกิดขึ้นก็ตามสร้าง
ไปหยัง
เมียนกล้องเขาให้แล้วก่อนแล้วอย่าง
เมียนจังไดพากันกินจังบ่เมียนกูมาสูนเดียว
เก็บให้แล้วก่อน เออเอา
เออ
สิถามยังก็ถาม อายุจักปีมาแตาใสเป็นจังไดถามเพิ่นเสียง
เออเออเออ
อุ้ยอายุ
เป็นจังไดให้
ไป
ซ้ำนี่ละกำลังพอดีละเออว่าท่านได้เผาว่าท่านได้หยังดอก
เพิ่นร้องให้ฟัง เออ ให้ติดตามเออ
หลุด
มีหยังก็บอกกับเล่าเพิ่นแน่
เอวหัว อีปากมึง
พี่ว่าเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ห้าสิบสองตั้งเรียนออกวันนี้ละ
เสียงหัวมึงแหมกูศูนย์
พี่ว่ามาจากบ้านแกโมงที่เขา
เดี๋ยวเถอะ
แต่ว่าผมอยู่ขอนแก่น อ๋ออยู่ขอนแก่นเหมือนกันอยู่ขอนแก่น
คนขอนแก่น
อยู่ไกลโอ้อยู่ไกลอยู่
อยู่ไกล
อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
อุ้ยอยู่ว่าไกลแถวขอนแก่น
ไกลดอก
อันแล้วเป็นอย่างก่อนนะครูซอยหมอผ่าตัด
บอ
เอา
ผู้ช่วยพยาบาล
โอ้ผู้ช่วยพยาบาล
ตอนแรกได้ยินว่าผู้ช่วยพยาบาล
โอ้หาขวางเอ้ย
เอาอีหลีได้ยินกันอีหลีเลย
ตำปลาตำเมียงไป
แสดงว่าบ่ได้เป็นแต่ข่อยแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร
ข่อยว่ามันก็เป็นน้ำข่อย
เป็นเบิร์ดเฮียน
หูบ่ข่อยดีพี่น้อง
เออ อ่าต้องบอกต้องทำความเข้าใจว่าถ้าเฮียนนี่เนี่ยหูเนาเบิร์ดทุกคน อันเว้ากันเสียงดังๆว่าแมันหยังเด้บ่ได้ห้องบ่ได้พิษกันเด้
โอ้ เดี๋ยวแม่จะทุ่มอยู่จะมีแม่แม่ยกอยู่นะ
บ่ได้ยิน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เออ
แกกำลังอันนี้อยู่นะ
เออพอดีแหละ
มีชุดลำด้วย ไม่เชื่อเอาออกมาโชว์เลย
เดี๋ยว
บอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวคันบ่มีหมองนอน
บอเราขาย
เราว่าไปนอนน้ำเล่ากันไร
เออแม่แม่ว่าห้องว่างมีแอร์ด้วยอุ้ย
นี่แอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุกแล้วลุกแล้วอุ้ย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 ลุกแล้ว
บักลามานอนห้องแม่ได้เมียถึงนอน
อุ้ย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 
สีฟ้าคือเขาแม่สีฟ้าคือ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สีฟ้าไหมสีฟ้า
เอาแล้วสูมาแล้วเอ้ยมาแล้ว
ถึงขันต้องเอาสู้ไปว่าให้ เตรียมพร้อมแล้วไปลองใส่เบิ้งสีสีฟ้าสีฟ้าเอาสีฟ้ามา
บอแมน
สีฟ้าไหมสีฟ้า
เออ
เออจีฟ้าเอาจีฟ้ามาเบิ่งดูโอ้
สีฟ้าสีฟ้า
ปลาสวย
โอ้สีฟ้าสีคือพ่อขาว
สวยด้วยโอ้ยสะอ่อนเนาะ
ขาวขาวต้องสีฟ้ามาใส่เอามาลองเบิ้ง
ปาด
เอาลองใส่เบิ้ง
อุ้ย
เออเอา
เอามาลอง
ป่านี่ใหม่ๆเลย
อ่า
อุ้ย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 
ป่า
ถึง
บุญ
นี่ใหม่ๆเลย
จะทุ่มเอาลองใส่เบิ้งลองใส่เบิ้ง
ทุ่มแม่บุญทุ่ม อุ้ยแม่บุญทุ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ใส่เบิ้งก่อน
ฮะ
ลูกใส่ก่อน
แม่ใครต่อหาพัน
อุ้ยใส่แล้ว เอาใจแล้ว โอ้ยมามือแรกกันได้ใส่เนาะ
เป็นยังไง
ป้า
อุ้ยปวดขาแล้ว
อันนี้พอดีเลยเด้
ก็กินแล้ว
ผมว่า
ทันได้
ว่าแม่นหยังเด้
เราได้ไอ้เราบ่อ้วนนะ
แม่ใส่บ่ได้
เออ ได้ใส่แล้วบัดนี้อ้าว
บ่ชุดนี้คันไม่ยโดมใส่ได้ไอ้บอยก็ใส่ได้
เนี่ยแล้วน้ำเตยเขาเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
เออ นี่แบบนี้
เนี่ยใช่
เออ คือแล้วบัดนี้ มาหอดมือแรกก็ได้ใส่สูทเพชรไหม
นี่นั่นเจิมเดา
อ่า
เออ นั่น
เอาของแค่
ไปคือตัวล่ะ
เอ
เออเห็น้
คุณอ่ะ
ย
บ่
โดมนะ
คนขาวเนาะ
เอาให้จะได้
ขาวแล้วขาว
คนขาว
เทียบเบิ้ง
พอดี
เอาเทียบเบิ้ง
เทียบเทียบ
คุณอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าเราใส่บ่ได้ละ
ได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่
พอดี
ถามบัก
ได้ได้ได้ชุดนี้ได้เลย
ชุดนี้งามเด้อ
แม่ให้บูบูซาซะเด้อแม่เด้อให้ลูกให้เต้าได้ไปหาอยู่หากินต่อ
เนียนชุดนี้สวย มันจังพัดผิว
คุณต้องควรมีน้ำแข็งใช้ไปทาแล้วพี่
ไปถ่ายเจ้าของมาตีแม่ สีดำก็สวยนะ
เอาอยู่แล้วขาว
คุณต้องควรมีน้ำแข็งใช้ไปทาแล้วพี่
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอีหลีคุณเราก็จะนำแข็งใสไปทาเรา
โอ้ย โอ้ย
มีอยู่ร้อยสี่สิบอยู่ในกระตา
คือบ้าบาปแท้สู
มีร้อยสี่สิบในกระตาไปเบิดเลย
มันกระมวลแม่แม่ว่า
เคยใส่สูทเพชรมาก่อนบ่
ว่างบ่อยู่นี่อยากอยู่น้ำหนีว่าสั่น
ฮะ
อยากอยู่น้ำเขาว่าสั่น
ใส่ตอนสมัยแสดงอหย่างนี้
เออ ก็มันอยู่ในห้องแม่แม่นอนนี่
อุ๊ยอะไรนะ อะไรนะ
ฮะ
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
อะไรนะ
ให้ให้ลูกเขานอนนี่แม่สินอนนี้
ปาดแม่
เป่าให้
เจ้าก็เสียสละคักแม่เถอะ
อีหลี
อุ้ย
ยิ่งกว่า
แม่อันขอยนอนในห้องเลยบ่จะได้
ส่งเขาตับเนี่ย
โอ้
แม่ขอยนอนในอะไรจะได้
อุ้ย
นี่ครับผม
เนี่ยรถเบนซ์เขาก็มีขี่นี่
กูจะมาเสริมครับ
อุ้ย
รถเบนซ์เขาก็มีขี่
ได้ละ เปลี่ยน
รถเบนซ์
จะได้เป็นจะไหนสู้
เนี่ยบ่
เออ
รถเบนซ์เนาะ
อีสู้ตัวนั้น
มันก็ได้เหรอมันเป็นเบ็ดนะจิล่ะ
ธรรมดา
ใจมาเอาเครื่อง
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
เก่าแม่
แล้วสิขายอยู่
ว่าบาป
แต่ว่าเราขายไปแล้วสองสองชุดเสีย
ว่ามันก็คือเล่านั่นล่ะ
เดี๋ยวผมเป็นคนพาไปเอา
เอาขอบคุณตัวแรงใจพี่น้องฟอกันคลิปต่อไปครับสวัสดี
มันใส่อยู่ก็คือ
เอาถ้าไปเอากับเครื่องไม้กับมีได้ล่ะ